เธอชอบผู้ชายแบบนั้นจริงเหรอ แก่ก็แก่ ดูก็รู้ว่าจน ไม่เหมาะสมกับเธอเลยสักนิด
คุณกลับไปได้ละ ฉันลืมไป น้องชายฉันมีปัญหาเรื่องเงิน โอนเงินให้หน่อยสิ20,000
ถึงขั้นทำตามที่แกบอกทุกอย่าง เชื่องอย่างกับหมาแน่
ถอดเสื้อออก ถ้าคุณอยากให้ฉันคืนดีด้วย ก็ยืนตากแดดรออยู่ตรงนี้แหละ ฉันจะไปดูหนังกับเพื่อน และถ้าฉันกลับมาคุณยังยืนรออยู่ ฉันอาจจะคืนดีกับคุณด้วยก็ได้
ปีใหม่ มันจะดีเหรอแดดแรงขนาดนี้
แล้วมันทำไม ถ้าคุณรักฉันจริง ก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นสิ
ปีใหม่ เธอชอบผู้ชายแบบนั้นจริงเหรอ แก่ก็แก่ ดูก็รู้ว่าจน ไม่เหมาะสมกับเธอเลยสักนิด
นั่นน่ะสิ ที่จริงแกก็ชอบผู้ชายแบบนี้นี่เอง ซื่อๆโง่ๆถึงขั้นทำตามที่แกบอกทุกอย่าง เชื่องอย่างกับหมาแน่
โธ่ฉันก็แค่เล่นกับเขาเฉยๆ ใครมันจะไปคิดว่าเขาจะจริงจังขนาดนั้น แกไม่ต้องสนใจหรอกไป
นี่เสื้อของคุณ
คุณกลับไปได้ละ
ปีใหม่ ผมทำอาหารมาส่งคุณ ยังร้อนๆอยู่เลย คุณรีบกินนะ
ใครบอกให้คุณมาหาฉันที่ทำงาน ถ้าเพื่อนฉันเห็นขึ้นมาจะทำยังไง
แต่ผมเป็นแฟนคุณนะ แค่เอาอาหารมาส่งคุณเอง ไม่เห็นจะเป็นไรเลย และอีกอย่าง ผมกลัวคุณกินอาหารข้างนอกไม่ถูกปากอะเลยทำมาให้
อืม คราวหลังไม่ต้องมาส่งแล้วนะ อ๋อ ฉันลืมไป น้องชายฉันมีปัญหาเรื่องเงิน โอนเงินให้หน่อยสิ20,000
ได้สิ เงินเดือนผมเพิ่งออกเลย เดี๋ยวผมโอนให้ตอนนี้เลย โอนไปแล้วนะฮะ พี่ใหม่
เฮ้ยปีใหม่นั่นแฟนแกไม่ใช่เหรอ
แฟนที่ไหนกันใครก็ไม่รู้ฉันไม่รู้จัก
ฮัลโหลครับแม่
ตีพรุ่งนี้วันเกิดพ่อของลูก เมื่อไหร่ลูกจะกลับมา เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรครับแม่ ผมแค่เป็นหวัดหน่อยนะครับ
ดูแลตัวเองดีๆหน่อยนะ พ่อกับแม่เป็นห่วง
ครับแม่ แม่วางใจครับ ผมจะดูแลตัวเองให้ดีครับ แล้ววันเกิดพ่อ ผมกลับไปแน่นอนครับ แต่ ตอนนี้งานผมยุ่งหน่อย เดี๋ยวผมเคลียร์งานเสร็จผมจะรีบกลับไปนะครับ ผมรักแม่กับพ่อนะครับ
จ้ะลูก แค่นี้นะ
ครับ ทุกครั้งผมก็จะรอเธอ แต่ครั้งนี้ ผมจะไม่รออีกต่อไป
ตี คุณคิดจะไปไหน ไหนคุณบอกว่าจะรอฉันไง
ใช่ ผมเคยรอคุณ และเคยใช้เวลาหนังหนึ่งเรื่อง ยืนกลางแดด เพื่อพิสูจน์ว่าความรักที่ผมมีให้คุณมันมากแค่ไหน แต่น่าเสียดาย เพราะคุณไม่เคยเห็นค่ามันเลย ผมไม่ได้โง่ ที่ผมยอมหลอกตัวเอง เพราะผมรักคุณ และผมคิดว่าคุณก็คงจะรักผม แต่ไม่เลย กี่ครั้ง ต่อกี่ครั้ง ที่ผมยอมให้คุณเหยียบย่ำ และเล่นกับความรู้สึกของผม แต่คุณก็ไม่ยอมหยุด เพราะคุณคิดว่ายังไงผมก็จะทน แต่คุณคงลืมไปสิ ว่าความอดทนของผมก็มีขีดจำกัดเช่นกัน และสุดท้าย คนที่น่าสงสารก็คือตัวผม และครั้งนี้ ผมเลือกที่จะทำตามใจตนเอง ปล่อยคุณไปมีอิสระ
ตีคุณฟังฉันก่อน
ผมขอโทษ ที่ผ่านมา ผมเข้าไปวุ่นวายและพัวพันกับชีวิตของคุณ ปีใหม่ ผมยอมรับว่าคุณเป็นคนสวย และเป็นผู้หญิงในอุดมคติของผม และผมก็ยอมรับ ผมอาจจะไม่ดีพอ ไม่คู่ควรกับคุณ แต่ผมจะบอกคุณ ผู้ชายแบบผม คุณจะไม่มีทางเจอเป็นคนที่สองอีก ปีใหม่ ถ้าระยะทางของความรักของเราสองคนคือ109วันนี้ ผมได้เดินมาถึงก้าวที่99แล้ว และก้าวสุดท้ายนี้ ผมเลือกที่จะเดินถอย เพราะผมก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ